สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาดูความคืบไม่ใช่ความคืบหน้าสิ
ก็ความคืบหน้าแหละค่ะเกี่ยวกับ
เออ วง
ผสมวง
ชื่อคณะ
12 ศิลปินสินไซค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์ประธานโครงการนะคะ ว่าโครงการนี้เราจัดขึ้นมาเนี่ยทำเพื่ออะไรนะคะ ไปค่ะ
ไปกันเลยครับ ตึง
ประธานค่ะ
โอ้
นี่นะคะประธานของเรานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จะมาถามประธานว่านะคะ ว่าโครงการนี้นะคะ เราจัดทำขึ้นเพื่ออะไรคะ
อ๋อ ก็คือเพื่อสอบนะคะ วิชาหนึ่งในคณะของเรานะคะ ก็คือเป็นการจัดสอบการแสดงมันก็คือการแสดงแดนเซอร์หมอลำนักร้องนักดนตรีนะคะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์คนที่เชี่ยวชาญด้านหมอลำที่สุดใน คณะหมอลำ12ศิลป์นะครับ ก็คือ น้องพอสครับ จากประสบการณ์ที่ไปดูหมอลำจำนวนกี่วงครับ
ก็หมอลำดัง ๆ ทุกคณะไปชมมาหมดแล้วค่ะหมอลำทั่วภาคอีสาน
อาทิเช่น
ปฐม บันเทิงศิลป์
เออ
ระเบียบวาทศิลป์
เออ
รัตนศิลป์อินตาไทยราช
อือฮึ
เสียงอีสาน
เออ
แล้วก็เสียงอีสี
เออ
ค่ะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ
กำลังจะตี 1 แล้ว
จะตี 1
สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ โอ๊ย
ดูทีมฝ่ายทำฉาก
อันนี้คือฝ่ายฉากของเรานะครับ
ยังได้สู้สิออกกูสิจัดฉาก
มาค่ะ เดี๋ยวมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้าน ยอดของฉากเรานะคะ
มาใกล้เลย
เขาเฮ็ดชาติเลยค่ะใช้อีสีค่ะ
ฉากปีนี้ได้เราแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากการบูชาพระธาตุครับ
ฉากปีนี้คิดว่าอลังการหรือยิ่งใหญ่ มากเท่าไหร่ในสายตาของผู้จัดครับ
ยิ่งใหญ่และอลังการมากครับ
อะไร
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวาน ตื่นขึ้นมายืนซึมเป็นสะลือสะลืมลืมหลังหน้าสี
ครับที่เป็นฝ่ายฉากคนเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กำลังทำอะไรอยู่อุ๊ย <laughs> ล่าสุดกูเหยียบสีแล้ว <laughs> เหยียบสีแล้วนะครับ
ทำฉากค่ะ
ครับ
วาดลายค่ะ ฉาก เราตั้งใจทำมากเลยค่ะ เราทำเองทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ เริ่มจากปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็
โอ้
ตัดต้นไม้แล้วก็นำไปแปรรูปเพื่อมาทำไม้อัด
โอ้ โอ้โหนี่ปลูกตั้งแต่กี่ปีครับถึงจะได้ไม้ขนาดนี้
ปลูกตั้งแต่ปี 42 ค่ะ
ปีเลยนะครับ
ปี 42 ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับ หัวหน้าดาวตลกของคณะ12ศิลป์นะครับ
เอาเคยหนาจังหน่อยเอาพี่น้องเห็นหนาแล้วก็จะลืมเด้อผู้ขาตลกพวนสายย่ายหาฟาดทานน้ำทีมความมวนความสื่นคือเก่า มาเบิ้งมือปีนี้ตลก สองช่วง
เออยังไง
พร้อมแล้ว หัวจนเมียมุข่อยอ่ะแกมุเจ้าที่เป็นได้เลยนะมาเบิ้งมาพิสูจน์โชว์อลังการเสียงที่เสียงอลังการทุกสิ่งทุกอย่าง12ศิลป์
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ดีค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ จะครบ 100
อีตอง
เขาว่าตุย
เป็นยังไงบ้างวันนี้ เหนื่อยนี่เป็นยังไงบ้างพูด
ตอนนี้ผู้ชายอ่อนอัวมากเลยค่ะ
บอกบ้างวันนี้
เมียวค่ะ
บ้าง
สดชื่น
หนาวค่ะ
หนาว เป็นยังไงบ้างเค้ก
หนาว
หนาว
เหนื่อย
เหนื่อยหนึ่งคำเป็นยังไงบ้างวันนี้
สู้ค่ะสู้ค่ะเอามันออก
สู้นะครับงัวเป็นยังไงบ้างวันนี้
หล่อมาก
ยิ้มทำหน้ายิ้ม
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
สู้ครับสู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียว แล้วคนสุดท้ายวันนี้เป็นยังไงบ้างก้าตองปิดคลิปด้วย
ชิวๆค่ะสำเร็จเสร็จยั่งยืนขอบคุณค่ะ
<laughs>